จริงๆแล้ววันนี้อยากจะบอกว่าเราไปทำบุญที่ บ้านอาไทยรัฐ
ค่ะ
แต่ว่าก็อยากจะมาหาคือคนที่ผมรักมากที่สุดเลยอ่ะบอกตรงเนี่ยพูดไปเดี๋ยวร้องไห้อีกทุกคนนี่เขาเรียกว่าที่บ้านผมมาเรียกเปลวนะแต่ที่ภาษากลางกูโบ
กูโบส
บอกเลยว่าทุกคนต้องมานอนในที่แบบนี้ต้องอยู่แบบนี้แต่ณวันนี้เรายังไม่นอนแบบนี้เราทำอะไรให้กับสังคมบ้างอ่ะ
อืม อืม
เออนี่ถามตัวเองไง
อืม
ถามตัวเอง
ครับ
แต่วันนี้เราก็ได้ทำแล้วเนาะ
ทำแล้วเนาะ
ครับ
เออ
อาจารย์ครับเราทำแล้ว
อาจารย์ครับเอ่อเมื่อวันที่
ค่ะ
ยี่สิบหก เมษายนเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เราสูญเสียคนที่เรารู้จักเรารักก็คือดีเจวาวา
ใช่
ไม่จริงๆนะอยากจะบอกว่าเออดีเจวาพี่วาที่ทุกคนพูดถึงเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์พูดสิน่ารักมากผมบอกตรงว่าเขาเป็นคนน่ารักที่สุดแล้วคือเขารู้ว่าผมเป็นคนยังไงนะเขาอ่ะผมบอกตัวผมเป็นคนอารมณ์ร้อนพี่ธนาเขาเคยเตือนอาจารย์เขาเคยเตือนว่าผมเป็นคนร้อนอารมณ์แบบแรงมากแต่ผมสอบได้เพราะเขาเขาเป็นคนที่สอนผมทุกเรื่องเลยอาจารย์
ใช่ อือหือ อือหือเป็นทุกสิ่งอย่าง
ใช่
คอยคอยประคบประหงม
และและและผม
คอยประกบ
และผมบอกเลยว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนในโลกที่เป็นอย่างเขา
อืม
ผมผมรู้หรอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมมาเนี่ยแบบ เออ คือ
วันนี้วันนี้เราทำดีที่สุดเนาะเราไปบ้านน้องๆไปบ้านไทยรักนะคะเป็นบ้านเด็กกำพร้า
ใช่ เหมือนคนบ้าไปเลยนะวันนั้นอะมีความรู้สึกว่า
ค่ะ
ผมผมทำได้ไงก็ไม่รู้กระโดดลงไปในหลุมอะคืออยากจะยื้อไว้แต่เขาบอกว่าไม่ได้เลยนะเพราะน้ำตาเขาหยดลงไปไม่ได้นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาก็ด่าผมหมดเลยวันนั้นตบตัวเองหม่ำด่ากันหมดเลยว่า
ค่ะ
นี่คือ
นี่แสดงว่าเมื่อเช้ามีคนมาดารอกกุโบนะมาอ่านยาซีนให้ฟัง
น่าจะ
เนี่ยเนี่ยเพราะว่ามีเก้าอี้อยู่
น่าจะ อ่ะ นี่คือ คนที่ผมรักมากที่สุด นะเอ่อมาชื่อเป็นมุสลิมคืออาวาเพราะว่าพี่วาเป็นพุทธแต่ว่ามันนับถือมุสลิมเข้ามุสลิมคือชื่ออาวามัสมันนี่คือไม่ใช่นามสกุลของพี่วานะจริงๆชื่อจุมจิตเสมากูลแต่ว่าด้วยด้วยด้วยมาเข้ามุสลิมที่คนที่นี่นามสกุลมัสมันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
แล้ววันนี้เมื่อปีที่แล้วผมก็ต้องมานั่งอยู่แบบนี้ก็มีความรู้สึกว่า เออ ทุกคนต้องมา มา
เนี่ยค่ะทุกคนก็ต้องอยู่
เออแบบนี้แหละใช่ใช่ผมเข้าใจนะ
ทุกคนก็ต้องมาแบบนี้แหละเนาะ
แต่ตอนแรกผมผมรับไม่ได้เพราะว่า นี่ปีหนึ่งแล้วเนาะปีหนึ่งแล้วเนาะไม่น่าเชื่อ
ปีนึงแล้วค่ะ
นี่ปีหนึ่งแล้ว
แล้ววันนี้เราเราก็ได้ทำในสิ่งที่เราทำได้ทำในสิ่งที่พี่วาเนี่ย เอ่อต้องการด้วยนั่นก็คือการได้ดูแลน้องๆกำพร้าเนาะ
คือคือคือจริงๆแล้วอ่าอย่างที่บอกว่า แกเคยบอกเสมอว่าอยากจะทำบุญเลี้ยงเด็กกำพร้าสักครั้งหนึ่งแต่แก ไม่ได้ทำแล้วทางคลื่นวิทยุของคลื่นมหาชนดีเจธนาดีเจเจทุกคนเนี่ยร่วมกันเนี่ยทำไปแล้วอาจารย์ตั้มทำไปแล้วที่ไปช่วยที่รัฐบาล
ค่ะ ค่ะ รอบที่แล้ว
แต่วันนี้ ครบรอบหนึ่งปี
รอบ
เราก็ไปทำที่บ้านอาจารย์รักนะ
ใช่ค่ะ
ใช่เนี่ยบอกจริงๆผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าเหมือนแกยังอยู่นะมีความรู้สึก แกยังอยู่จริงๆ
วันนี้ก็ได้ทำนะพี่วาเนาะได้ทำเราได้ทำที่บ้านของไทยรักนะคะซึ่งเป็น น้องๆมุสลิมนะคะสี่สิบกว่าคน
ครับ
นะคะแล้วก็จะสานฝันน้องต่อน้องบอกว่าอยากไปเที่ยวสวนสยาม
อ่า
นะเดี๋ยวเราก็จะสานฝันน้องๆต่อนะคะเพื่อให้เพื่อให้น้องได้ได้มีความสุขเนาะเด็กๆ
อ่าทุกคนที่ดูอยู่ยังไม่รู้ว่านี่คือหลุมอะไรคือเปลวแต่ว่าเป็นกูโบ
ค่ะ ค่ะ
ของของภาษามุสลิมเราเนี่ยก็คือว่า เอ่อดีเจวาคือร่างเนี่ยก็ก็ก็ฝังที่นี่
ค่ะ
ที่มีนบุรีคูซ้ายประชาร่วมใจ
ค่ะ
ใช่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเขาเรียกว่าสวดมนต์ของมุสลิมนะผมไม่มีใครเลยจริงๆแล้วแบบเดินไม่ได้เลยถ้าไม่มีพี่สองคนแล้วก็พี่เจ
ค่ะ
อ่ะเอาไปนว่าขึ้นวิทยุอ่ะนะคือผมมีความรู้สึกว่าตอนนั้นผมเคว้งเดินยังไงต่อจะจับมือใครดี เพราะว่าเราอยู่กันมาสิบปีอ่ะผมเดินจับมือมาด้วยกันตลอดเลยทำข่าวด้วยกันจัดรายการวิทยุด้วยกันทำงานอีเวนต์ด้วยกันนู่นนี่นั่นทุกคนเป็นบอกว่าเออเป็นดีเจคู่ซี้เป็นเพื่อนรักเป็นอะไรกันแต่ทุกคนไม่รู้ไงว่าแต่งงานกันณตอนนี้ คนเดียวคนแรกที่เขารู้ว่าผมเป็นยังไงแล้วเราอยู่ด้วยกันมาเหมือนพี่เป็นเหมือนน้อง เนี่ย แต่ถ้าเราพูดไปก็เหมือนกับเดี๋ยวทัวร์ลงอีกว่าชาติหน้ามีจริงขอให้เกิดมา แบบ นะจริงๆนะ ผมรักรักแกมาก